เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดพิธีเปิด ศูนย์ทดสอบมาตรฐานภาษาอาหรับอย่างเป็นทางการ ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โดยได้รับเกียรติจากนายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนายก้องสกุล จันทราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิริชัยนามบุรี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กล่าวต้อนรับทั้งนี้มีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคศาสนา สถาบันการศึกษา และผู้นำชุมชนในพื้นที่ร่วมแสดงความยินดีอย่างพร้อมเพรียง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลินลา อดุลยศาสตร์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและคุณภาพบัณฑิต กล่าวว่า ศูนย์ทดสอบมาตรฐานภาษาอาหรับแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอน การอบรมและการประเมินมาตรฐานทักษะภาษาอาหรับในระดับสากลโดยมุ่งหมายส่งเสริมความเข้าใจในภาษาและวัฒนธรรมอาหรับอิสลามอย่างถูกต้องและลึกซึ้ง สนับสนุนการสร้างศักยภาพทางภาษาให้แก่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำคัญต่อการเรียนต่อ การทำงาน และการสร้างเครือข่ายทางวิชาการในประเทศและต่างประเทศ ภายในพิธีเปิดได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และสำนักจุฬาราชมนตรี โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญได้แก่ ร่วมกันพัฒนาแนวทาง และมาตรฐานการเรียนการสอนภาษาอาหรับ ให้มีความเข้มแข็งและทันสมัย กำหนดมาตรการและรูปแบบการสอบประเมินมาตรฐานทักษะภาษาอาหรับที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง จัดกิจกรรมและโครงการเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจวัฒนธรรมอิสลาม เพื่อความอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม และพัฒนาศักยภาพบุคลากรครู และนักวิชาการด้านภาษาอาหรับ ให้มีความเชี่ยวชาญ และสามารถถ่ายทอดความรู้สู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเชื่อมั่นว่า ความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญของการยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ สร้างโอกาสให้นักศึกษาและชุมชนเข้าถึงความรู้ภาษาอาหรับ และวัฒนธรรมอิสลามอย่างลึกซึ้ง เป็นประตูเชื่อมโยงสู่ภูมิภาคตะวันออกกลาง และเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันทางวิชาการและอาชีพในระดับนานาชาติได้อย่างมั่นใจในอนาคต